สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ นี่ครับพามาดูมะพร้าวดกต้นเดิม หลายวันแล้วครับไม่ได้มาอัปเดต อ่า บ้านสวนนะครับ นี่ครับ เป็นเกือบเดือนเลย ก็ เข้าสู่ฤดู แล้งแล้วนะครับ ปลายหนาวแล้วไป ช่วง ไปปลายเดือน กุมภาแล้วครับก็ปลายหนาวแล้ว ไม่หนาวแล้วก็แล้ง ร้อนมากแดดนี่ครับ มะพร้าว นี่ฮะ ดกครับมะพร้าวแกงนี่ครับไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอม เหมือนเหมือนถ้าอย่างนั้น หลายต้นเลย มะม่วงก็ จากช่วงที่ผมมาล่าสุดก็ ติดดอกนะครับ จนตอนนี้ครับนี่ ลูกโตๆแล้วครับ กลับมาบ้านรอบนี้ก็มะม่วงโตแบบโอ้โห ถามเก็บเก็บกิน พริกเกลือได้แล้วนะครับนี่ แก้วขมิ้น เดี๋ยวเป็นพวกน้ำดอกไม้ นี่หลากสีเลย ปีนี้มะม่วง ไม่ค่อยติดนะครับติดน้อยนะครับ ติดน้อยมาก ส่วนใหญ่แล้วพอ ติดช่อดอกแล้วร่วงครับนี่ครับดูรู้เลย ก็จะเหลือเป็น บางส่วนนะครับส่วนน้อยนะครับ ที่เหลือ มะพร้าวโซนนี้ก็ มารอบนี้นะครับ ติดจั่นทั้งหมดแล้วครับ ติดจั่นทุกต้นเลยเป็นมะพร้าวแกงนะครับโซนนี้ พอปลูกไว้นะครับ มะพร้าวแกงมะพร้าว ทำคั้นกะทิ นี่ครับไอ้เจ้า มะกอกน้ำ นี่ ลูกก็ติดนะครับ เพราะพยายาม มันอากาศร้อนครับน้ำลดยังไงก็เอาไม่อยู่ครับต้นไม้ ต้องชุ่มจริงๆนี่ครับ มะม่วงครับที่ผมบอกก็ ทิ้งลูกเป็นบางส่วนแล้วก็ติดนะครับ สะเดาก็หมดชุดไปแล้วหมดหน้าสะเดาแล้ว เข้าสู่มะม่วงแล้วครับหน้ามะม่วง แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือมะพร้าวนะครับเพราะมันเป็นทั้งปีเขาจะทยอยทั้งปีของเขา ไปเรื่อยเลยครับดูครับดู นี่โซนนี้ก็ ปีที่แล้วก็ดกนะครับปีนี้ก็ แต่ละต้นก็ ติดกันพอสมควร แต่ส่วนใหญ่แล้วจะทิ้งลูกนะครับ นี่เจอปัญหาทิ้งลูกเหมือน เนี่ยออกมาช่อหนึ่งจะไม่มีเป็นพวงแล้วครับ ส่วนใหญ่จะเหลือลูกเดียวนี่นี่ก็น่าจะไม่ได้แล้วครับลูกนี้ก็ทิ้ง ในช่อเดียวกันนะครับนี่ ยอดเดียวกัน จะไม่ค่อยเป็นแฝดนี่ครับ คือพร้าวน้ำหอมครับพร้าวน้ำหอมก็ ไม่เกินสามปีครับติด ติดดอกติดจัน แน่นอน ไม่ต้องรอนานเลย พร้าวน้ำหอม มะม่วงที่สวนก็เป็น นี่ก็ทำความสะอาดนะครับ จ้าง คนงานมาตัดหญ้าแล้วก็ เคลียร์ทำความสะอาดดูครับไม่ได้รดน้ำก็ ตายครับ นี่ครับ พอลากสายยางกันก็ไม่ไหว ผลต้นไม้ พริกครับนี่ทนนะครับนี่ ไม่ใช่ไม่ทน พริกนี่แล้วดกด้วย ได้กินสุกละ นี่ครับมะม่วง มะม่วงปีนี้น่าจะ ถามว่า ราคาน่าจะดีไหมผมว่าราคาดีแน่นอนเพราะว่ามะม่วงปีนี้ เก็บทุกสวนนะครับ โซนแถว เขตผมเนี่ยร่วงหมดเลย ติดน้อยครับแล้วไม่มีไม่มีโอกาสที่จะติดช่อใหม่นะครับ ออกมาพร้อมกันหมดแล้วทุกช่อแหละ แต่ตอนท้ายเหมือนจะ ร่วงเนี่ยต้นนี้เคยดกนะครับ เขียวเสวยมันนี่ ปีนี้ได้ไม่กี่ช่อเอง พามาอัปเดตดูนะครับมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยครับ สามปี โซนนี้ นี่ครับ มะม่วง ดูดูต้นนั้น แทบจะไม่เหลือเลยครับ หายหมดเลย ลูกที่ ติดช่อดอกมา มะม่วงทำไมผมถึงบอกว่ามะม่วงปีนี้น่าจะแพงเพราะว่านี่แหละครับปัญหาที่ไม่ค่อยติด ติดลูกกันนี่แหละครับนี่ต้นนี้นะครับไม่เห็นเลยครับ ปีที่แล้วเยอะนะครับ อกร่องมาไอ้ น้ำดอกไม้มันนะครับนี่ น้ำเราก็ให้ปกตินะครับแม่แกก็ให้เป็นช่วงเวลาของเขาแหละ นี่ครับดินก็ยังชุ่มอยู่เลยไม่ใช่ว่าไม่ไม่สูบน้ำขึ้นมาให้ตอนช่วงที่ เขาติดดอกนะครับก็ให้อยู่ แต่ไม่เอาไม่อยู่ครับ นี่ดูครับต้นนี้ เหลือ ต้นละ น้อยมากครับ อืม หน้านี้ก็ยังเข้าสู่หน้าแล้งครับ เดินไปทางไหนก็สะดวกหน่อย ไม่ค่อย รก เราทำความสะอาดได้ หญ้าก็ตายครับ เพราะยังไม่มีฝนลงถ้าฝนลงก็เขียวอึดขึ้นเหมือนกัน นี่ครับนี่นี่พันธุ์ใหญ่นะครับ ลูกที่ใหญ่ๆลูกละกิโลครับ ตอนนี้เห็นอยู่ประมาณสักสิบลูกครับ ยังเป็นลูกเล็กอยู่นะครับยังมีสิทธิ์ที่จะลวกได้อีก นี่ น้อยมากเลยครับ สภาพอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงแปลกๆไปด้วย ต้นนี้เพิ่งออกดอกออกดอกทีหลังครับ คือดูไม่ยากครับมะม่วงปีนี้ <laughs> ปกตินะครับ เอ่อ เจ้า เนี่ยฮะ แก้วขมิ้นเนี่ยจะต้องดกนะครับ เต็มต้นเลยครับนี่ นี่นับลูกได้เลยนะครับ จากสายตาที่ผมดูเนี่ยไม่ถึงห้าสิบลูกนะครับ ปีที่ผ่านมาแก้วขมิ้นโซนบนนะครับโซนบนข้างล่างจะเป็นมะม่วงตอนทั้งหมดต่อกิ่งทั้งหมดถ้าใครดูสวน บ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มมาตลอดจะรู้นะครับ ว่าต้นนี้ ข้างบนนี้เป็นแก้วขมิ้น ต้นแรกต้นต้นเขานะคือแก้วขมิ้นแต่ รอบเนี้ย แม่วารี เอากิ่งพันธุ์จาก มะม่วงสายพันธุ์อื่นๆมาเสียบนะครับ ครับเป็นมะม่วงต้นนี้มีทั้งหมด สามสี่สายพันธุ์นะครับ ที่อยู่อยู่รอบๆข้างล่าง จะตัดข้างบนทิ้งแล้วให้ข้างล่างแตกขึ้นก็ยังเสียดายอยู่ครับ แม่บอก ข้างบนก็ยังได้กินอยู่เนี่ย ข้างล่างแต่ถ้าตัดข้างบน นะครับ ตัดตรงนี้ออก ข้างล่างเขาก็น่าจะโตเร็วโตได้มากกว่านี้ นี่ก็หลายปีเขาก็ได้ประมาณนี้นะครับ เราก็มีหลายต้นอยู่แก้วขมิ้นเนี่ยมี ทั้งหมดก็สี่ห้าต้นแหละครับ มันมีพอกินอยู่แหละ แต่ก็ยังเก็บไว้ได้อยู่ตรงนี้ ข้างล่างเขาก็ไว้โชว์ได้ เพราะมันเป็นมะม่วงหลายสายพันธุ์อยู่ตรงนั้น ประมาณสาม สามสายพันธุ์นะครับ ที่มาเสียบไว้ นี่ครับเป็นตาซีเนี่ยครับปกติต้นเนี้ย มีเป็นร้อยลูก แต่ปีเนี้ย สลัดลูกไปเยอะเหมือนกันนะครับ ที่ร่วงๆอยู่ เหลืออยู่ห้าสิบลูกเนี่ยน่าจะถึงนะครับ จากการวัดด้วยสายตาของผม ก็ขยายพื้นที่ปลูกมาถึงนี้แล้วนะมะม่วงเนี่ย เยอะแล้วครับ แค่กินก็ พอแล้ว ตอนนี้ นี่ฮะดูผมไม่มาแป๊บเดียว มะม่วงโตขนาดนี้ละ อันนี้น้ำดอกไม้นะครับ ไม้สีทองกล้วย กล้วยก็ต้องคาไว้นะครับ ในสวนนะมีไว้ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้หวังจะกินลูกเขาขนาดนั้นนี่ จะหักลงมาแล้ว นี่ก็ถ้าตัดไปก็สองคืนก็สุกแล้ว นะครับ อืม ต้นนี้หลายลูกอยู่ โซนนี้ก็ นี่ครับ ขยายมาถึงนี่กันแล้ว ปลูกเพิ่มมาเรื่อยๆครับ นี่โอ้มันเขากู้มันไปแล้ว มันปีนี้ก็ไม่ค่อยได้ผล เห็นบอก คนอื่นเขาได้เยอะครับ เนี่ยอันนี้ต้นนี้ เหลือไม่ถึงห้าหน่วยลูกมั้งเนี่ย อันนี้เป็นมะม่วง ใจทองดีนะครับ ต้นที่บ้านแล้วแม่ตอนกิ่ง แม่ทับกิ่งมาแล้วก็มาปลูก ได้สี่ห้าต้นนะครับ ปลูกที่สวนนี้ แต่ก็ดูครับ ลูก เหลืออยู่สามลูกครับ <laughs> สงสัยจะไม่มีให้เห็นสักลูกเลยนะดูท่าแล้ว ปีนี้ ปีที่แล้วดกนะครับ อืมทางนู้น หลายสายพันธุ์ครับมะม่วง เอามาปลูก ให้มันดูเยอะๆ พอมันสุกเราก็เอาไปแม่ก็ไปกวน แจก นี่ฮะไอ อินทผลัมครับ เข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยปีที่สี่ที่ห้าแล้วมั้ง เอ เริ่มที่จะ เริ่มที่จะมีลูกแล้วครับเนี่ยเขามีลูกแล้ว นี่ มีหน่อแล้วมีหน่อลูกขึ้นมาแล้ว แต่ตัวเขายังไม่ออกออกผลนะครับ ปีนี้ก็ดูแตกตาขึ้นเยอะอยู่ครับ ไปดูสิกี่ปี ก็บำรุงแบบธรรมชาตินะครับ แต่มีมีหน่อแล้วมี แทงหน่อออกมาแล้วขยายได้ แม่เขาก็ ออกผลอยู่ มาดูเขาดู หลายปีแล้วคู่กันสองต้น อยู่ที่เดิม คนนี้ พึ่งตอนแรก อยู่แถวนี้หายไปแล้ว นี่ก็ดูครับ คือแปลกเหมือนกันนะครับไอ้เจ้า ต้นไม้ราคาแพงเนี่ย นี่ พอโตขึ้นหน่อย ปวกกินครับ เนื้อมันยังเนื้อมันหวานหรือเปล่า ต้นไม้ราคาแพงปวกกิน ไอ้สงสัย แม่ยาจะให้โชคผมแล้วครับวันนี้ นี่ต้น กระท้อนนะครับกระท้อนเก่าแก่เลย ท้อนเก่าแก่ตัดแต่งลงมาให้ เตี้ยลง นี่ครับ นี่ดูดินแถวนี้มันแห้งเพิงเลยนะครับ หน้านี้น้ำมันก็ไม่เก็บนะครับ ช่วงฝนมันฝนน้อยด้วยปีนี้ครับบอกเลยว่าฝนมันน้อย นะครับว่าฝนน้อยปุ๊บเนี่ย ดูน้อยหนาครับก่อน มะม่วงเขาน่าจะ สะสมน้ำได้น้อยครับพื้นที่เขารู้ครับใต้ดินอาจจะ น้ำมันน้อยเขาก็เลยทิ้งทิ้งทิ้งลูก ดอกติดครับเนี่ยดอกก็ติดอย่างนี้แหละครับ ช่วงที่ผมมา แต่ถามแม่เรื่อยๆแม่บอกว่ามันร่วงหมดเลย ทิ้งทิ้งทิ้งลูกเล็กหมดเนี่ยครับมันซึ่งมัน มันแปลกครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าปีนี้น้ำมันน้อย ฝนมันน้อยนะครับนี่แก้วมังกร ฝนน้อยมันก็เลย พื้นดินข้างล่างนะครับ นี่เหลืออยู่ เหลืออยู่สองต้นครับ อ่า ส้มโอ ทับทิมสยาม เหลืออยู่สองต้น แม่มาปลูกห้าต้นโซนนู้นตายหมดแล้วไม่เหลือ น้ำช่วยไม่ไหว นี่ ฝนก็ยังไม่มีมาเลยนะครับตั้งแต่ปีใหม่ หลังปีใหม่มา นี่ครับบางชุดมันก็ติดนะครับไอ้เนี่ยแต่มันจะติดไม่เยอะครับดูครับ น้อยหนาก็พอรัดยอดก็ติดดอกครับ คือรัดยอดติดดอกอยู่แล้วน้อยหนาเนี่ยมันเป็น ผลไม้ที่ ถ้าดูแลดีๆก็อาจจะได้กินลูกตลอดทั้งปีนั่นแหละ นะครับนี่รัดยอดติดดอกเขาก็ไม่ได้ว่าตายง่ายนะน้อยหนา อดทนเหมือนกัน นี่ครับโซนนี่นี่ อันนี้ก็ เป็นกิ่งตอนนะครับ ต้นตอก็น่าจะเป็นแก้วขมิ้นนะครับ แล้วก็มาเสียบยอดเป็น น้ำดอกไม้ ได้ห้าหกลูก นู่นแก้วขมิ้นเหมือนกัน แล้วก็โซนนู่นสองต้นใหญ่นะครับสองต้นใหญ่แก้วขมิ้นอีกสองต้นตรงนั้น ดกประจำนะครับทุกทีดกนะครับ ปีนี้นั่นเนี่ยครับไม่ดกเลย ผลน้อยนี่ ส้ม <coughs> ส้มโอต้นเดิมครับ เริ่มติดดอกติด ลูก ติดผล คือคล้ายๆกับว่าเริ่ม เริ่มติดลูกไว้ต่อเนื่องครับนี่ครับ ชุดหลัง วางกับพื้นเลยนี่ ไม่ได้แต่งกิ่งเขานะครับนี่ครับ เหมือนเดิมครับใบนี่ไม่ไม่สวยแล้วครับ เพราะไอ้ตัวนี้ครับตัวแสบนี่ แหมตัวแสบเลย นี่ห่อนะครับมันเลย นี่เสียแล้วนะครับนี่ เจาะเข้าไปแล้วไม่ทันแล้ว ยังไม่ถึงช่วงได้เก็บนะครับ นี่ดกมากจนต้น <laughs> ตะแคงเอียนเลยนะครับ เหลือไว้ตั้ง กิ่งแบะไปเลยครับ ชุดสองก็แม่ก็ยังไม่ห่อนะครับชุดแรก ที่ห่อห่อนี่คือชุดแรกนะครับ เนี่ยถ้าไม่ห่อเนี่ยครับมัน ถ้าไม่ห่อเร็วนะครับเนี่ยอาจจะเจอลักษณะนี้ฮะ เจาะแล้วครับอ่ามันแตกด้วย รางวัลทองนะครับตัวดีเลยแสบ มาก นี่ ติดดอกอีกแล้ว เป็นทั้งปีครับตอนเนี้ย เป็นหมุนเวียนหมุนเวียนทั้งปีครับ ส้มโอก็เป็น อ่า อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมผมดู ในโซเชียลก็ เป็นพืชที่ทำกำไรได้ดีนะครับ เพราะว่าส้มโอหนึ่งต้นเนี่ย เขาให้ลูก เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ติดดอกชุดใหม่นะครับ นี่ แตกยอดมาก็ติดดอก <coughs> แต่สงสัย ตากระยาย พักช่วงนี้ยังไม่ได้ให้น้ำ แต่ใบปลูกๆนี่ไม่ใช่อะไรแล้วครับ แมงสแกครับมา กัดใบเขา กินทั้ง ใบส้มโอ ใบข้ามเทศใบมะขามเทศหวานเขาก็กินนะครับเนี่ย ซัดทั้งหมดเลย เออแต่ชะอมนี่ ไม่ได้แต่งครับ นี่ต้องแต่งกิ่งนะครับต้องแต่งกิ่งแล้วก็ให้น้ำนะครับถึงจะได้ผลผลิตครับชะอม ส้มโอแดดจัดอยู่ อ่ะพาชมช่วงนี้เดินสะดวก พื้นทำความสะอาดได้แบบ แล้วก็นี่ครับมะม่วงคำลูกใหญ่แอปเปิลครับ ปีนี้ติดดีกว่ามะม่วงพันธุ์อื่นเลยนะครับมะม่วงแอปเปิลเนี่ย นี่ครับแม่บอก ปีนี้น่าจะได้ห้าสิบลูกครับ มะม่วงเนี่ย นี่ก็ แต่งตอนกิ่งทาบกิ่งเสียบกิ่งอยู่ ต้นตอก็เป็นแก้วขมิ้นนะครับ นี่ครับแก้วขมิ้นต้นนี้สองต้นใหญ่ โซนนู้นก็ติดลูกแล้ว แก้วขมิ้นเช่นกันครับ มีหลายต้นอยู่แก้วขมิ้นเรา พาเดินชมต่อครับ โอ้ใบมะกรูดสวยเลย โอ้โห แน่นอนแน่นอน นี่ครับก็เก็บมาฝากนะครับสำหรับบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มครับ มาอัปเดตมะม่วงปีนี้นะครับ มะม่วงปีนี้ก็ ผลผลิตน้อยครับในสวนดูจากนี่แล้ว ไม่ดกครับ หวังว่าราคาคงจะแพงอยู่ เพราะว่าเนี่ยครับ มาเอ น้ำดอกไม้มันต้นนี้นะครับปกติเต็มต้นเลยครับปีนี้ไม่มีเลยครับ แทบจะนับลูกได้เลยครับสองต้นใหญ่เนี่ย ผลิตน้อยครับ เกษตรอินทรีย์นะครับก็แบบนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับวันนี้ก็พามา อัปเดตสวนเข้าสู่ฤดูมะม่วงแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณที่ติดตามบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มครับสวัสดีและขอบคุณครับ